น้องมะพร้าวทะเลทรายด่าง ดูสิคะทุกคนติดฝักเพียบเลยน้องกอนี้เกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะ ตั้งแต่วันนั้นสู่วันนี้ครบ 2 ปีแล้วค่ะ น้องก็ยังอยู่ที่เดิมโดยที่ไม่เคยได้เปลี่ยนกระถางเลยค่ะ ผลตอบแทนที่ได้น้องให้ฝักมาเพียบเลย น้องให้ฝักกับเรามานะไม่ถ้วนแล้วค่ะทุกคน แต่เราก็ไม่เคยที่จะเก็บไว้เลยสักครั้ง และน้องก็แห้งหลุดทิ้งไปตามกาลเวลา คือกระถางพวกนี้คือผลพลอยได้ค่ะ คือน้องดีดไปโดนกระถางวางใบค่ะทุกคน ผลปรากฏว่าใบกุหลาบหินหายหมด ไม่มีโตไม่มีต้น แต่ได้เจ้านี้ต้นที่ไม่ได้เพาะมาแทนค่ะ นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่พอเพาะประคบประหงมเข้าหน่อยแทบจะไม่ขึ้นเลยค่ะ เราดูฝักเขาสี่รอบนี้เราจะปล่อยผ่านไปได้ยังไงล่ะ ออกฝักดกมากแทบทุกต้นเลยค่ะทุกคนดูสินับดูว่ามีกี่อัน หันไปทางไหนก็เต็มไปหมดเลย แต่เราก็ยังจะไม่เก็บฝักเขาเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยได้ทำการเจ้าสิ่งนี้ไว้ให้เขา ก็คือกระบะรองดีดนั่นเองค่ะ อะไรคือกระบะรองดีดหรอ เราคิดคำนวณมาแล้ว เมื่อฝักน้องเติบโต และสุกเต็มที่ น้องจะทำการดีดไปที่ไหนไม่ได้ นอกจากลงกระบะที่เราเตรียมไว้นั่นเองค่ะ เนี่ยก็ปล่อยให้น้องช่วยเหลือตัวเองมามากพอละ ทีนี้เราก็ช่วยเหลือน้องบ้างแล้วกันนะคะ จากนี้ไปก็ดีดกันเต็มที่ได้เลยจ้า มีที่รองรับไว้ให้แล้ว พวกหนูจะไม่เจ็บต่อไปแล้วนะลูก